อุ้ยพี่โซทำอะไรเนี่ยโอ้พี่โซ
โหหล่อมา
ไบร์ทเหรอ
ก คุณพี่คนนี้ค่ะ คุณพี่หล่อมากเลยครับคุณพี่ชื่ออะไรคะ ไม่ใช่ใบนั่นแหละ
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้โห
ไบร์ทหล่อมากเหรอ
โอ้โหประตูสวยมาก เนี่ย
เนี่ย
คนไทยไปเรื่อย
เราก็ด้วย
เธอ
เอาอีก เอาอีก เอาอีก
เอาจริงนะไม่เคยเจอใครบนโลกนี้หล่อเท่านี้เลยอะ
อื ม
ขอความ
หล่อมากคุณพี่หล่อมาก
อันนี้อะไร
อันนี้หล่อ มากถ้าไม่เชื่อถอดเสื้อคลุมค่ะ ถ้าไม่เชื่อถอดเสื้อคลุมค่ะ
หมายถึงไบร์ทหมายถึงไบร์ทเหรอ
ใช่ค่ะมา
หมายถึง
โอ้ย
ถึงไบร์ทแล้วถูกแล้ว
หมายถึงคุณพี่ข้างหลังกล้องเนี้ยค่ะคุณพี่ถอดเสื้อคลุมได้ไหมคะ
เธอจะให้โซหายก่อน